ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าว Weazel News อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจอห์นสันเบนจามินรายงานฮะ เมื่อช่วงเวลาตีสองที่ผ่านมาครับ มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันที่บริเวณข้างปั๊ม ยี่สิบสี่ทับเจ็ด Ginger Street Little Seoul นะครับ โดยเหตุการณ์เริ่มจากพวกเขาเนี่ยมีปากเสียงกันทะเลาะวิวาทกันฮะ แล้วก็มีกลุ่มของเม็กซิกันนะครับที่เขาเรียกว่าลาตินคิงหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ หรือว่าวากอสนั่นเองครับพกผ้าสีเหลืองเนาะได้ไปลวนลามพนักงานในร้านของ Rocksalt Bar นะฮะ แล้วก็มีปากเสียงกันมาเรื่อยๆครับผม Rocksalt Bar แล้วก็ทางร้านพิซซ่าอิตาลีนะครับได้มาเปิดข้างทางนะครับมีการพูดคุยแล้วก็มีปากเสียงกันฮะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ได้มีเจ้าหน้าที่ฮะที่ off duty อยู่นะครับได้เข้าไปห้าม แล้วก็พยายามพูดคุยตักเตือนนะครับว่าอย่าทะเลาะวิวาทกันมีอะไรค่อยๆคุยกัน การเจรจานี่ไม่เป็นผลนะฮะหนึ่งในกลุ่มของ Rocksalt นะฮะหรือว่าพนักงานใน Rocksalt Bar เนี่ยได้หยิบมีดขึ้นมาแล้วแทงไปทางหนุ่มเม็กซิกันหนึ่งคนครับก่อนจะล้มลงไป แล้วก็มีการต่อยกันไปมาฮะแล้วก็มีการใช้อาวุธระยะประชิดกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมีดค้อนขวานหรือว่าด้ามไม้นี่เองนะฮะก็คือตีกันอยู่ที่บริเวณริมข้างทางจนยาวไปถึงสามแยกตรงทางเข้าปั๊ม หลังจากมีการทะเลาะวิวาทแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาเปิดร้านเป็นร้านอ่าสตรีทฟู้ดเล็กๆนะครับเพื่อแจกจ่ายบาร์บีคิวให้กับประชาชนเนาะแล้วก็ขายเบอร์เกอร์ด้วยนะครับผมเจ้าหน้าที่ได้มีการเข้าระงับเหตุฮะโดยที่ว่าพวกเขาเนี่ย off เวร duty อยู่แต่ว่าต้องเข้าระงับเหตุทันที เพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยได้รับลูกหลงในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีประชาชนเนี่ยหลายท่านเนี่ยวิ่งไปวิ่งกันมาแบบมั่วสารทิศเลยครับวิ่งเอาชีวิตรอดเลยนะครับหลังจากเหตุการณ์สงบลงนะฮะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาประจำจุดเกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่ Rescue Ambulance นะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับผมมีผู้บาดเจ็บมากกว่าเก้ารายขึ้นไปนะฮะหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไประงับเหตุก็โดนลูกหลงด้วยครับแต่ว่าแทงไม่เข้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบทสัมภาษณ์ของทางเจ้าหน้าที่แล้วก็มีบทสัมภาษณ์สำหรับผู้ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับผมภายในที่เกิดเหตุครับเราจากที่ขึ้นภาพนี้ไว้นะครับก็คือจะมีผู้บาดเจ็บเนี่ยเจ็บมากแล้วก็ในช่วงเวลาที่เขาคุยกันเนี่ยฮะเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ใกล้ๆอันนี้คือมุมมองที่มีคนถ่ายอยู่นะครับข้างในในสื่อโซเชียลตรงนี้เนี่ยเขาได้ลงไว้แล้วนะครับผมแล้วก็มีทางประชาชนบางท่านเนี่ยครับเขามองว่ารุนเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าทำไมถึงใช้อาวุธปืนเพื่อยับยั้งนะฮะส่วนเจ้าที่ก็มีเหตุผลนะครับแล้วก็ได้ออกมาตอบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพวกเขากันเลยนะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่พอจะรู้เรื่องราวหรือเปล่าฮะ King of South
เว้าไป
ใครพูดก่อน
แกเล่าสิไมก้า
แรงไปเลย แกก่อนเดี๋ยวฉันเติมเอง
อ๋อพอดีว่า พวกฉันน่ะกำลังมายืนคุยกันอยู่แถวนี้พอดีแล้วก็เห็นเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์คนทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อยอะ แล้วก็
อืม
อะไรนะ brother เหมือนคุณเจ้าหน้าที่เขาตะโกนเลยว่า แอล เอส พี ดี น่ะ
เอส ดี หรือเปล่าฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอส ดี โทษทีโทษทีฉันจำผิดน่ะ
อ๋อ ครับผม
มันคล้ายๆกันอ่ะแล้วแล้วเขาก็ควักปืนมายิงหรือเลยหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
brother
ใช
ใช่่ ๆ ๆ
อย่างชุลมุนไปหมดเลย
เออ
แล้วก็มีเสียงปืนลั่น
ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่ เขาตะโกน
นะฮะ
แอล เอส เอส อ่า แอล เอส ดี ปุ๊บเขาก็แบบว่าเข้าไปห้ามเหตุเลยอ่ะ brother
เขาใช้อาวุธ
อืม
เขาใช้อาวุธปืนจริงด้วยนะ
ใช่แล้วอะ
ทำร้ายคนที่ไม่มีอาวุธปืนน่ะ
ใช่แล้วอะ
จริงๆพวกเราก็ไม่ทันรู้เหตุการณ์หรอกเพราะเรามาทีหลังอ่ะกำลังจะเข้าไปฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็โดนกีดกันออกมานะ
จากนั้น ใช่แล้วก็เสียงปืนดังอ่ะฉันก็เลยรีบไปวิ่งเอ่อวิ่งไปเพื่อป้องกันพวกเอ่อ ชอตเต้ข้างหลังนั่นนะเห็นไหม
ใช่แล้ว
อื ม
พวกเขาก็เลยปลอดภัยไงเพราะว่าพวกฉันเองนี่แหละ
อืมครับผมแล้วพวกคุณได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าฮะตรงนี้
ไม่มีเลย
ชิล ไม่มี
ไม่มีนะโอเคขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก
เชลเชล
แต่เรื่องนี้ พวกฉันไม่ยอมนะกับการที่เจ้าที่เขา ใช้กำลังเกินกว่าเหตุเนี่ย
ถูกต้อง
อ๋อ
โอ้
เขายิงไปมั่วเลยเกือบโดนฉันแล้ว
ใช่แล้วอ่ะพวกฉันก็เกือบโดนด้วยโดนลูกหลงไป
อืม เอา
จริงจริงจริง
ด้วยอะ
จะฝากถึงเรื่องเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไหมครับ
เรื่องนี้ไม่เห็น ใช่
อืมฉัน
ใช่
ก็อยากจะฝากถึงนะกันจริง
ว่ามันเกินไป
การที่คุณมีอำนาจแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อำ ที่ผิดนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น กลุ่มคนที่ดูท่าทางอันตราย แต่คุณก็ไม่สมควรที่จะ ใช้อาวุธปืนจริงอะนะ จริงคุณมีทั้ง Taser ทั้งปืนยาง คุณทำไมไม่ใช้ล่ะ ทำไมถึงต้องใช้ อาวุธจริงด้วยล่ะ นี่แหละ ผมไม่พอใจตรงนี้แหละ
ใช่แล้วอ่ะเห็นด้วยอ่ะ brother
ใช้กำลังเกินกว่าเหตุสุดๆเลยนะ
ใช่ ฉันสำหรับฉันมองว่ามันเป็นแค่การทะเลาะวิวาทธรรมดาธรรมดานะเพราะเขามีแค่ หมัดแล้วก็ อาวุธระยะประชิดนิดหน่อยเอง
ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคครับผมโอเคละ จากไอจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พอจะรู้เรื่องราวหรือเปล่าฮะจากสำหรับคุณสองท่าน
อ๋อเรื่องมันเกิดจากว่าเขาอ่าจับมือฉันไปดมนะคะ
อืมก็คือเป็นการถูกลวนลามนั่นเองถูกต้องไหมฮะ
อ๋อแล้วก็คุณเทอรี่เขาก็เลยขึ้นมาปกป้องฉันนะคะแล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน
ครับผม แล้วอันนี้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าฮะ
อ๋อฉันยังไม่รู้เลยนะคะว่ามีใครได้รับบาดเจ็บบ้างเพราะตอนนี้คุณตำรวจเขายังไม่ให้เข้าใกล้นะคะ
โอเคก็คือเรื่องราวก็เริ่มจากในเรื่องของการจับมือไปดมก่อนเท่านั้นใช่ไหมฮะเป็นฝั่งไหนฮะที่ทำกระทำเช่นนั้นฮะ
อ๋อ คนหัวโล้นตรงนู้นนะคะ
อ๋อฝั่งพกผ้าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะเขามากับกลุ่มที่ใส่
ครับผม
สีเหลืองๆนะคะ
อืมโอเคครับผม พอ
ผม Sergeant ไทเลอร์สวักเกอร์
ครับเอาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอจะรู้เรื่องราวหรือเปล่าฮะ
ก็น่าจะเป็นประเด็นทางสังคมที่เรียกว่าอยู่ในที่ที่ไม่เหมือนกันนะฮะเหมือนกับว่าฝ่ายใต้และฝ่ายเหนือน่ะไม่เข้าใจกันในเรื่องคำพูดน่ะ
อื ม ครับผม
แล้วมันก็ถูกเปิดประเด็นโดยชนชั้นสูงน่ะลงมาที่ระดับชนชั้นล่างน่ะทำให้เกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นน่ะ
อืม ครับผมแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าฮะ
ก็มีนะผมถูกแทงไปทีนึงนะแต่ว่าผมรีบวิ่งกลับมาหาเอ่อหน่วยงานที่พอจะรู้จักกันคอยช่วยเหลือทันน่ะ
ครับผมก็คือได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือมันมีมีในเรื่องของประเด็นทางสังคมมาเขาโจมตีมาในเรื่องของอ่าการใช้กำลังเกินกว่าเหตุอันเนี้ยมี การชี้แจงอะไรบ้างหรือเปล่าฮะทำไมถึงต้องมีขั้นการใช้อาวุธเลย
อ๋อมันคือเหตุแทงครับใช่แล้วซึ่ง suspect เยอะแล้วมีการชูตรามีการตะโกนให้หยุดแล้วไม่มีการหยุดแล้วก็ตรงนี้อะ มีทั้งประชาชนแล้วก็ผู้ที่เข้าไปอยู่ในวงการปะทะตรงนั้น ซึ่งการที่จะระงับเขาเรียกอะไรยับยั้งเหตุให้เร็วที่สุดอ่ะมันก็มีแค่วิธีการใช้อาวุธปืนซึ่งในตรงนั้นอ่ะ suspect เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้อาวุธมีดครับซึ่งอาวุธมีดถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงเราก็ต้องใช้การยับยั้งให้เร็วที่สุดโดยอาวุธปืนฮะ
อืมมีประเด็นที่แบบว่าทางทางบ้านเขาถามมาว่าแบบเหยียดทางเขตเซาหรือเปล่าว่าแบบเห็นเม็กซิกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ปืนอย่างเดียวเลยอันนี้มีเรื่องตรงนี้เกี่ยวข้องไหมฮะ
อ๋อไม่เหยียดฮะไม่เหยียดฮะเพราะว่าทางสำนักงานเราก็อยู่เขตเซาท์นะครับเพื่อดูแลในเรื่องของเขตคันที่อยู่แล้วซึ่งเราก็จะคุ้นชินกับ พวกเขตเซาท์เป็นอย่างดีฮะซึ่งในเรื่องของการเหยียดชาติพันธุ์นั้น
อืม
ไม่น่าจะเกี่ยวครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่หน้าที่ตรงนี้ก็มีมีความหลากหลายทางสัญชาติแล้วก็ทางเชื้อชาติอยู่พอสมควรอ่ะมันในเรื่องของการเหยียดอ่ะเป็นไปไม่ได้ฮะ
ครับผมยังไงต้องขอบคุณคุณ Sergeant ไทเลอร์มากเลยนะฮะ
ครับผม
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะถ้าอะไรที่ยอมได้ก็ยอมนะฮะอย่าไปมีปากเสียงกันเลยดีกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแบบนี้ทำให้คนอื่นซวยได้นะครับผมเพียงแค่เรามากินข้าวข้างทางนั่นเองนะครับแล้วก็เรามาเกาะติดสถานการณ์ครับและเรื่องเหตุการณ์ที่เซาฮะค่อนข้างที่จะดูเดือดเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มทางผิวสีเนี่ยค่อนข้างไม่พอใจในสิ่งที่ผู้สื่อข่าวของเราออกไปนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวที่พวกเขาไปลักพาตัวจี้ปล้นทรัพย์ของทางคุณหมอไลลี่แล้วก็เจ้าของร้านไก่นะครับก็ทางพวกเขาเนี่ยได้มีการส่งจดหมายเตือนมาพร้อมกับขู่พวกเราไว้นะฮะแล้วก็กระสุนหนึ่งนัดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแจ้งว่าจะเริ่มสงครามเกิดขึ้นนะครับเรามาเกาะติดสถานการณ์นี้กันอีกทีหนึ่งนะฮะทางตัวเดนิเอลอามินเนี่ยยังไม่สามารถโดนจับได้นะครับณตอนนี้นะยังไม่มีการจับกุมใดๆเลยเจ้าหน้าที่ได้มีการออกตามล่าอยู่นะฮะแล้วก็มีหมายจับอย่างชัดเจนนะครับใครที่พบเห็นแดเนียลอามินชี้เป้าให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็โทร nine one one ได้เลยนะครับผมส่วนในเขตเซาท์ครับก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดนะฮะว่าเขามีการเรียกร้องออกมาจนถึงหน้าสถานี sheriff เลยมีการไปพ่นสเปรย์ข้างหน้าครับแล้วก็มีการเขียนกำกับไว้ด้วยนะฮะว่าฆาตกรรม เด็กผิวสีนั่นเองนะครับซึ่งเรามาย้อนเหตุการณ์ครับว่าในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้เป็นการยิงใส่ของทางตัวเด็กเยาวชนกลุ่มนั้นก่อนนะครับซึ่งกลุ่มเยาวชนกลุ่มนั้นน่ะมีอาวุธจริงครับแต่ว่าเขาไม่ได้นำมาใช้งานเพื่อยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่หลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการยิงใส่พวกเขาพวกเขาเลยจำเป็นต้องยิงสู้กับเจ้าหน้าที่จนทำให้พวกเขาเสียชีวิตไปทั้งหมดหกรายนั่นเองเอ่อในพื้นที่เกิดเหตุครับก็จะมีหมอไลลี่ที่บาดเจ็บอยู่แล้วก็ทางคุณหมอไลลี่เนี่ยก็คือได้รับการรักษาจนสามารถกลับมาทำงานได้ปกตินะครับเรายังไม่ได้มีการไปสัมภาษณ์ทางคุณหมอไลลี่นั่นเองตอนนี้ก็เขากำลังยุ่งอยู่กับงานนะครับผมซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ฮะแล้วก็มีทางชาวเน็ตตีต่างกันมากมายเลยว่าโอ้ยเป็นเด็กผิวสีเนี่ยต้องโดนวิสามัญเท่านั้นใช่ไหมแล้วทำไมทีกับคุณหมอไลลี่เนี่ยทำไมมีแต่คนไปดูแลดูใจมีแต่คนไป take care เขาเหลือเกินที่ทางเขตเซาเนี่ยที่เขาเสียชีวิตไปเป็นกลุ่มเยาวชนไม่มีใครพูดถึงพวกเขาเลยฮะทำให้ประเด็นนี้เนี่ยร้อนในสังคมมากนะครับตรงนี้แล้วก็เรามามองถึงเรื่องอาวุธกันนะฮะว่าที่เขตเซาเนี่ยทำไมมันถึงหาปืนได้ง่ายถ้ามันเป็นการตรวจพบเจอว่าแบบมีมาเฟียใหญ่ที่ขายปืนหรือว่ามีพ่อค้าอาวุธที่ตำรวจไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยหรือว่ามีการเก็บส่วยเพื่อจ่ายตำรวจในการนำอาวุธปืนเข้ามาในประเทศได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดังอยู่นะฮะตรงนี้ข้อเท็จจริงยังไงเดี๋ยวเราก็มาเฝ้าติดตามกันต่อในอนาคตนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเขตเซาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งอย่างเช่นเคยฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็เราจะเฝ้าระวังทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในลอสซันโตสนะครับผมก็อยากรู้เร็วอยากรู้ไวอยากเข้าใจต้อง Weazel News นะครับผมจอห์นสันเบนจามินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ